สุดแล้วแม่เขียนได้ที่ไรนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อ่ะนะครับ
ใช่ไหม
ไลฟ์แล้วนะครั
มากันยัง
บ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเช้าวันอาทิตย์
สวัสดีวันอาทิตย์ เช้าเหรอ นี่เช้าเหรอ
เที่ยงอันนี้กว่าลืม
บ่ายโมงแล้วไหม
เช้าสำหรับเรา
Good afternoon ว่ะ
Good afternoon ว่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับว่าที่ Miss Earth คนแรกมงแรกของประเทศไทยขิองเรานะฮะ
เร ศ มาเข้ามากันเยอะๆ แชร์เลยจ้าโอ้
วันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ รถตู้นะฮะ
เราจะไปไหนกัน
เราจะไปทำ CSR กันนะครับ
แก๊งนี้ไปไหนกันคะ
อันนี้พี่เคนไลฟ์ในเพจใช่ไหมหรือไม่ใช่ส่วนตัวนะ
เอ้โอ้ย100 กว่าแล้ว
ไปปทุมคลองอะไรนะ
คลอง 3คลอง 6
คลองสาม เอ้ยคลองสามหรือคลองหก
สี่
คลอง คลอง3คลอง4คลอง5คลอง6อะฮะ
<laughs> คลองอะไรสักคลอง
วันนี้นะครับทีมกระทรวงนางงามของเรานะครับ ก็จะไปทำ CSR นะครับ โดยมีน้องน้ำเพชรนะครับ เจ้าของโครงการที่พาพวกเราไปทำ CSR วันนี้ เราจะไปให้อาหาร น้องหมาน้องแมวนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมน้องหมาที่แถวรังสิตลำลูกกาฮะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถตู้แล้วนะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคร
แชร์หน่อยันะจ๊ะ
บ
เป็นกำลังใจให้แอดมินหน่อยจ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดู
ตอน
เออ
ฟังเสียงไปก่อน
ฉันชอบอ่ะ ฉันชอบประโยคนี้ขอซื้อได้ไหม
เดี๋ยวรอเปิดตัวนะคะแป๊บหนึ่ง
หนึ่ง
เพราะว่า
เดี๋ยวรอเปิดตัวนะคะ
ตอนนี้น้องน้ำเพชรกำลัง
เปิดได้แล้ว
แต่งหน้าอยู่
เปิดเลยเหรอลูก
เปิดได้ค่ะ
อ่ะเปิด ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เป็นไงแต่งหน้าไปด้วยค่ะนั่งรถไปด้วย
กูลืมแชร์แป๊บนึงแชร์ก่อน
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ วันนี้น้องน้ำเพชรจะพาพวกเราไปไหนฮะ
ไป ทำบุญค่ะไปบริจาคอาหารให้น้องหมากว่า 1,500 ชีวิตนะคะกับโครงการกับแคมเปญ Angel and Stray Dog นะคะ
ว้าว แค่ชื่อโครงการก็น่าสนใจแล้ว
ใช่กับ Miss Earth นะคะ โอ้ยแม่หนูว่านะพอมีเครื่องสำอางเข้ามาบนใบหน้าแล้วหน้าหนูก็ดูเป็นคนปกติแล้วนะ
ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ไหมแม่ว่าดีขึ้นไหมจากเมื่อกี้
แต่มันมีความออร่าคนมงนะ
จริงเหรอแม่อย่าอวยกันเอง
ไม่ได้อวยนี่พูดจริง
ต้องมอง
มันมีความแบบออร่าคนมงแล้วมีความรู้สึกว่า
ถามผู้ชมทางบ้านดีกว่า
ไม่มีความรู้สึกว่าปีนี้เพชรดูสวยกว่าทุกๆครั้งจริงนะ
เพ
จริง
ชรไอ้นี่ไงเพชรไปลงหนักหน้าทองไอ้
<laughs>
ปุ๊บใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงกรรมการเห็นกรรมการรักอย่างเงี้ย
ใครที่เป็นแฟนคลับน้ำเพชรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
แฟนคลับน้ำเพชรต้องมูเก่งเหมือนน้ำเพชรนะคะ
แชร์ละ
ใช่แล้ว น่ารักจริงๆวันนี้ทีมนี้ขอบคุณครับทีมกระทรวงนางงามของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีแอดมินอีกหลายคนที่ไปรอแล้วที่ฝั่งที่เราจะไปถึงกันก็คือที่
เมื่อวานเพชรยังบ่นน้อยใจพี่หญิงอยู่นะคะแกงก่อน
คลองสี่
อุ้ย
จริงเหรอ
ใช่แล้วบอกว่า
นี่ใช่น้องน้อยใจ
เนี่ยมีน้องที่ประกวดนางสาวไทยคนหนึ่งเนาะกระทรวงนางงามมาตั้งเป็นแอดมินใช้เพจไลน์ได้เลยแต่ว่าน้ำเพชรไม่เห็นได้ตั้งเลย
เดี๋ยวเราจะมีวันให้น้ำเพชร 1 วัน่เต็มๆเลย
ไม นี่จะบอกว่าจริงๆวันนี้ต้องไม่มานะเพราะว่าเป็นเรื่องหมาโดยปกติจะไม่ไปแต่ว่านางอ่ะบ่นน้อยใจฉันต้องแบบว่า
เดี๋ยว
ถามเก้แต่งตัวภายใน10 นาที ถามไอ้เก้ว่าเก้ฉันจะโดนหมาไหมวะเก้บอกว่าพี่หญิงเขาไม่ให้เข้าใกล้หมา
หนูเอาถุงมือมาให้
ฉันก็เด้งอ่ะ
เอ้ย
ฉันก็เด้งอ่ะแต่งตัว10 นาทีแล้วเหยียบมาถึงแบบบ่ายโมงเป๊ะ
หนูเอาถุงมือมาให้ค่ะ
จริง
ไม่โดนแน่นอน
<laughs> เมามอยกันได้นะทุกคน <coughs> ที่มาที่ไปก็คือว่าจะบอกว่าตอนแรกอะ
เพราะว่าหนูต้องปัดหน้าแก้มอีกไหม
น้องน้ำเพชรเนี่ยเขาก็มีโครงการที่จะแบบว่าไปทำ
หรือไม่ต้องแล้ว
CSR เขาก็มาคุยกับพวกเราว่าเอ้ยมีที่ไหนบ้างปรึกษากันพวกเราก็เลยเอ้ยงั้นไปกันเลยทีมกระทรวงนางงามก็ พร้อมสุดๆก็เลยแบบก็ดีใจที่น้องน้ำเพชรมาชวน
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นกระทรวงสายบุญนะคะ
กระทรวงสายบุญนะฮะ
เรา ร่วมกันตั้งแต่โควิดแล้วเนาะ
ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นโควิดที่ผ่านมาน้ำเพชรก็ได้ไปร่วมแจกแล้วก็ร่วมบริจาคนะฮะก็ถือว่าเป็นแบบ ก็มันเป็น CSR น่ะเนาะ
เป็นนางฟ้าใจบุญค่ะตียาพานางฟ้าผู้ใจบุญค่ะ
ใช่ซึ่งเราจะต้
คือเอาจริงๆคือตอนนี้คือแฮงมากเลยอ่ะ
องมงแล้ว <laughs> ไม่ได้
นับจากนี้ทุกกิจกรรมต้องมีบีน่า
ตอนนี้นะคะเราก็จะมี
บีน่าเป็นกระทรวง
ไม่ใช่นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่บีน่าหรอ
แอดมินพี่ลูกเบสนะฮะ แอดมินพี่ลูกเบสแอดมินพี่หญิงแอดมินพี่เคน
ตอนนี้บีน่าประกวดอะไรแล้วอ่ะ
แอดมินพี่เก้
ประกวดอะไรอยู่ปะ
อย่าเพิ่งเล่า
แล้วก็แอดมินพี่บีน่า
แอดมินพี่เก้แอดมินพี่บุญมีแล้วก็เด็กหญิงวีนานะคะแล้วก็แอดมินอีกส่วนหนึ่งที่ไปรอแล้วก็มีพี่แอดมินพี่พลอยแล้วก็ พี่วุฒินะคะก็ไปรออยู่ที่คลองสี่เรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้พี่พลอย ไปรอที่ร้านอาหารแล้วซึ่งเราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งอาหารหมากันนะฮะ อย่าคิดว่าเป็นอาหารเราเองนะฮะ หิวแล้วต้องกินได้
คือจริงๆแล้วอะค่ะคือโครงการเนี้ยที่ทำขึ้นมานะคะเพราะว่าเพชร อยากให้ คือคนอะแบบมาช่วยสัตว์ช่วยเหลือสัตว์มากเพราะว่านอกจากผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมาคือเราก็แบบไปบริจาคข้าวให้กันเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วแต่ว่า
ใช่เราช่วยเหลือ
เราก็อย่าลืมว่าในสังคมเราอ่ะมันก็ยังมีเพื่อนร่วมโลกอีกหนึ่งก็คือแบบน้องหมาน้องแมวน้องสัตว์พวกนี้ใช่ไหมฮะ
สัตว์บ้าง ใช่
ก็ผลกระทบจากคนเราเนาะคนเราแบบโควิดที่ผ่านมาแบบ
ก็คือทิ้งขว้างสัตว์
ถูก วันนี้เราก็จะได้พาแองเจิลของเรานะฮะไปดูน้องหมาแองเจิลของเราก็คือ strong มากเลยนะฮะแต่งหน้าเองแต่งหน้าทำผมเอง
ล่าสุดกำลังจะติดขนตาไม่ผมไม่สระมา3
ล่าสุด
วันแล้ว
<laughs> เมา
จริงๆ
อ่ะพี่หญิงคุยอะไรหน่อย
ฮะ คุยอะไรอ่ะ ชวนคุยหน่อยเร็วลูกเพจ
มีคำถามอะไรจะถามน้ำเพชรได้เลยนะคะ
คำถามมาอย่าง
ถามอะไร
แฟนอยาก
นอก
ตอบได้
ถามอะไร
อันดับแรกคือเข้ามาต้องกดแชร์ก่อน
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆนะครับวันนี้
เดี๋ยวเราจะ
ใครที่อยู่แถวคลองสี่ใช่ปะ
ของสี่
บ้านหมาป้าจุ
แวะมาได้แวะมาเจอกันได้
ใช่แล้วครับไปเจอกันได้นะฮะ
หญิงเอนเกจแล้วหนึ่ง แม่
ใครวะ
แม่นนนี่
จริงเหรอ
แกงหนู แกงหนูแล้วหนึ่ง
<laughs>
นับจากที่ไลน์ของกระทรวง
มีปีหน้า
คือบีน่าก็คือเป็นแอดมินคนที่12 ของเพจเราแล้วนะฮะ
12 นาง 12ละ นาง12
เรื่อง12ที่แบบยิงลูกตากัน
มาดูน้ำเพชรแต่งหน้ากันก่อนนะฮะ
ดู skill การติดขนตาในรถนะคะ
แอดมินเก้รับบทนางอะไรวะนางกระจก
ให้เบสมันเมาไปมันเมาเก่ง
ไม่มองหลัง
ยังมองกระจกไม่เคยมีใครติดขนตาบนรถได้นะรับบทเมารถ
ฟังจริง
<laughs> เขาติดได้จริงว่ะเพชร จะบอกว่าความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างของการเป็นนางงามที่ชื่อน้ำเพชรก็คือการติดขนตาบนรถเด้อต้องยอมนางเด้อ
มากสมง คือแบบถ้าไม่ติดอ่ะมันก็จะตาโลน
ปีหน้าบีใจบีเพชรบีพลอยใช่ฮะทุกคนจะมีคนชอบคำว่าบี บีเบส แม่ไปเจอกันนะไปเจอกันที่นู่นได้นะ
อ่ะเสร็จ
แอดมินเพจนี้เป็นนาง12แล้วหรอ <laughs> ตอนนี้แอดมินเราประมาณ12คนแล้วครับ ยังรับสมัครนะฮะ อ่ะเล่าต่อทำไมน้ำเพชรคิดทำไมคิดว่าแบบหมาแมวเนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่เราต้องไปช่วยเขาบ้างอะทำไมอะ
คือแบบ เพราะว่าการจัดการของปัญหาของแบบ เขาเรียกว่าหมาจรจัดของประเทศไทยอ่ะมันยังไม่ได้แบบ ยังไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็คืออันดับแรกอ่ะก่อนที่จะโทษรัฐบาลเราต้องโทษตัวเราเองก่อนเพราะว่า
มันชัดเจนเนาะ มันนี่มันเป็นระบบ
มันเกิด หมาแมวจรจัดอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะว่าแบบเราอ่ะไปเลี้ยงเขาฮัลโหลเราติดขนตาข้างเดียวแล้วก็พูด
<laughs> อ่ะติดไปด้วยพูดไปด้วย
คือเราอะไปเลี้ยงเขาแล้วตอนที่เขายังเด็กๆเขายัง puppy เขายังแบบน่ารักอยู่เราก็แบบรักเขาไงแล้วพอเขาแก่ปุ๊บอะคือแบบคนก็มาทิ้งเขาอะไรเงี้ยหรือว่าหมาแบบ
อืม
ป่วยไม่น่ารักแล้วอะไรเงี้ยคือแบบหมาพวกเนี้ยน่าสงสารเพราะว่าแบบเขาเคยได้รับความรักมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็โดนทิ้งบางคนก็เกิดจากแบบหมาจรหมาวัดอะไรอย่างเงี้ยหมาข้างถนนแล้วก็ถูกเอามาแบบบ้านประจูเนาะที่แบบว่าเขารวมคือเพชรอยากเจอประจูมาก
อืม อืม
เพราะว่าเพชรรู้สึกว่าแบบส่วนหนึ่งอะเพชรรู้สึกว่าเพชรอยากขอบคุณเขาที่เฮ้ยเขาแบบเขามีส่วนช่วย
อืม
เหลือสังคมเยอะมากนะเพราะว่าตอนนี้หมาแมวจรจัดอะมันเป็นปัญหา
เป็นพันกว่าตัวเลยนี่ตอนเนี้ยโอ้โห
ใช่ มันเป็นปัญหาใหญ่มากของสังคมนะคะตอนเนี้ย เพราะว่าแบบคือถ้าปล่อยให้แบบเขาแพร่พันธุ์หรือแบบอันเนี้ยมันก็ เขาเรียกว่ามันบ่งบอกถึงทรัพยากรและทัศนียภาพของประเทศที่มันแบบมันจะไม่สวยงามอ่ะคืออันดับแรกเพชรก็คิดว่าแบบอยากที่จะ แบบช่วยมีส่วนช่วยเหลือบ้าง
อืมอืมมีส่วนช่วยเหลือถูกถูก
ใช่ แต่เราก็แบบไม่ได้แบบช่วยมาช่วยเหลือได้ทุกวันอะไรเงี้ยเราแปลว่าตอนนี้เรามีโอกาสทำเราก็คิดว่าแบบอยากให้ทุกคนมาช่วยเหลือตรงนี้ด้วยเยอะ
ใช่ครับสถานที่ที่เราจะไปคือบ้านประจุนะฮะ
ๆใช่ค่ะมันมีหลายที่มากเลยอ่ะอยากจริงๆอยากไปช่วยทุกที่แหละแต่ว่าคุณทรัพย์ไม่ค่อยมี
มีลูกเพจพี่เบลล่าเขียนว่าเขียนมาว่าจริง สาเหตุมันเกิดจากพวกเรานี่แหละที่ขาดความรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ คือแล้วก็พอสุดท้ายแล้วอะเรื่องของการแบบ การจะมีสัตว์เลี้ยงสักหนึ่งตัวอะไรเงี้ยเพชรมองว่าแบบ
มันต้องดูเนอะว่าเราดูแลเขาได้ขนาดไหนอะ
มันยากนะเพราะอย่างหมาเพชรตอนเนี้ยก็คือ10 ปีแล้ว อยู่ด้วยกันตอนนี้ตาบอดแล้วมองไม่เห็นแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ค่ะผ่าตาออกละ เป็นหมาพิการอยู่บ้าน
แล้วเขาใช้ชีวิตได้อยู่ใช่ไหม
ใช่เขาก็ได้ยินเสียงเรา อะเส้นนี้ก็คือติดไม่ได้ไงขนตา
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะครับ
มือจะปิวเพชรนะคะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับสวัสดีครับพี่เปาพี่เปาแอบมาดูด้วยอนุโมทนาสาธุสาธุครับพี่เปาไปเจอกันที่นู่นได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเราเพิ่งออกมาเดี๋ยวเราจะไป ช้อปปิ้งอาหารกันก่อนนะฮะอาหารน้องหมากันก่อน แล้วเราก็จะไปให้ น้องหมากันนะครับ เขาจะปรับตัวด้วยการจำเสียงและกลิ่นเราอ๋อพูดถึงน้องหมาที่พิการใช่ไหมฮะ
3 ทุ่มลูก ได้เห็นไหมติดได้ขนตา easy
น้องน้ำเพชรมีกระแสที่แบบพูดมาหนาหูมากว่าปีเนี้ย มีสิทธิ์คว้ามงสูงมากหนูรู้สึกยังไงไหมรู้สึกไงบ้าง
เพชรตั้งใจ รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าเพชรตั้งใจ
ใช่ไหม
แล้วก็ทุกคนเห็นความตั้งใจของเพชร
อืม
ทุกคนเลยแบบโอเคโยนอวยแบบโยนมุกให้อะไรเงี้ย
แฟนนางงามแบบแฟนนางงามทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่า ปีนี้มันต้องเป็นของหนูแล้วนะเพราะว่า ทุกอย่างคือมันไม่พร่องแล้วมันแบบมันฟูอ่ะมันฟูทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
เรียกว่า
รอบต่างๆที่ผ่านมา
คือการประกวดทุกรอบหนูก็ full option แล้วก็ด้วยโปรเจกต์ที่หนูทำ
อืมอืม
ทุกๆอย่างหนูก็ full option เหมือนกัน
อืม
คือหนูก็เชื่อว่าไม่มีนางงามเลยคนไหนที่ดีลโปรเจกต์การลดขยะได้แบบได้ใหญ่เท่าหนู เพราะว่า
อืมแล้วมันเป็นแบบวงกว้างแล้วมันทำได้จริงแล้วเราไป
ใช่แล้วเรา
เราทำจริงอืม
ทำแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
แล้วแบบคิดว่ายังไงบ้างคิดว่า
ก็คิดว่าแบบ คงอยากให้กองเลือกเรา
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้ากองเลือกเราอ่ะ มันก็ต่อยอดอะไรต่างๆ กับกองได้เยอะ
ใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าสมมติว่ากองเขาไม่เลือกเรา อันนี้ก็คืออยู่ที่ดวงแล้วล่ะ เพราะว่าทำทุกอย่างแบบสุดความสามารถที่จะทำเพื่อมงแรกของประเทศไทยแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นรอบต่างๆเนาะที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วรอบล่าสุดรอบชุดประจำชาติอันนี้คือปังมากคือแบบกระแสคือเปี้ยงปังมากชุดประจำชาติไทยแลนด์คือแบบโอ้โห
ใช่ ถ้าชุดประจำชาติไทยแลนด์ไม่ชนะนี่คือเผาชุดทิ้งเลยนะ
ว้าวขนาดนั้นเลย
เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันแบบ ที่มันจะไม่ชนะเพชรว่ามองว่าแบบมันดีที่สุดแล้วอะในการ present อะไรอย่างเงี้ย
ถูก การ present เอ่ยการแบบว่าตัวชุดเอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ มัน ธีมมันคือธีม Angel ของเราเป็น Angel of the Sea อย่างเงี้ยเราแบบ story ของเราก็คือเป็นแบบ
อ่ามีที่มาที่ไป
เป็น Angel ที่คอยแบบ
ดูแลในน้ำ
รักษาดูแล พวกสัตว์
อืม
พวก marine life ให้สะอาดให้สงบสุข ให้ safe ให้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเรา story เราแน่นแล้วก็เกิดขึ้นจากแบบวัฒนธรรมจริงก็คือมาจากนางสุพรรณมัจฉา
culture natural นี่เนาะ
ใช่เรา present ดีมากทุกอย่างดีมาก แต่เราก็แบบ ถ้าเราไม่ชนะนี่ก็คือแบบ เพชรเผาชุดทิ้งเลยเอาจริง
<laughs>
เพชรพูดแล้วแล้วเพชรทำจริง คนอย่างตียาภาคือพูดจริงทำจริงเสมอ
ไทยแลนด์ปังมากเห็นไหมทุกคนบอกปังมาก สวยจริงชุดสุวรรณมัจฉาสวยจริงสวยมากฮะ
ใช่เรามันสื่อว่าเราคือเป็นคนที่แบบ richness of cultural อ่ะ
อืม กล้องก็จะกระตุกกระตุกนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรานั่งอยู่บนรถแล้วก็คุยไปด้วยไลฟ์ไปด้วยก็ใครมีคำถามอะไรหรือใครอยากพูดคุยอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะฮะ
น้ำดื่ม DR Drink นะคะ น้ำดื่มของคุณหมอกุ๊กไก่ tie-in เลย
แอดมิน
กินแล้วสดชื่นมาก
แอดมินอยู่ไหนแล้วคะเอาแอดมินพี่พลอยโทรมาว่ะ อ่ะเพชรถือไว้รอหน่อย ฮัลโหลแม่
ล่าสุดคือถือกล้องเองแล้วหนึ่ง
โอเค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 
แล้วกดหลบเลยปุ๊บเลย ประกาศผลวันไหนคะ ประกาศผลวันไหน ใครทายถูก ใครทายถูกว่า
จะให้ห้องไปเลย
ตัดสินวันไหน ที่เราก็จัดที่ไหน ทายถูก น้ำเพชรจะแจกตั๋วเข้างานวัน final 10 ใบบวกกับห้องพักอีก10 ห้องค่ะ
เออ <laughs> ก็คือวัน final เนี่ยก็คือต้องไปเชียร์น้ำเพชรแล้วนะฮะ
วัน final นะคะ
พี่ตาม GPS ได้เลยครับ
น่ะ ใครทายถูก อ่ะแม่ดู
มา
ใครทายถูก แม่แจกเลยนะ10 ห้อง
วันที่ 29 เอ็นซิลี1ปักหมุด1ปักหมุด 2
10 คนแรก 10 คนแรกแม่ติดต่อกระทรวงนางงามเลย แล้วก็
ใช่แล้ว
มาเลยค่ะ เข้างานได้เลย แล้วก็ได้ห้องพัก
ใครที่ทายถูกว่า
ได้ห้องพักอีก
10 ห้องจุกๆไปเลยมากันเลยนะฮะ
ห้อง
มากันเลยนะครับก็คือพิมพ์มาได้เลยนะครับจากคำถามที่ว่า วัน final ในการประกวด Miss Earth นะฮะคือวันที่เท่าไหร่แล้วทีมของเราคือทีมไทยแลนด์ของเราเนี่ยเราไปจัดกันที่ไหนนะฮะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับเราจะแจกห้องพัก10 ห้องแล้วก็คือพูดง่ายๆคือเข้าไปร่วมงานกับทางทีม Miss Earth ของเราได้เลย
ผ่านฟรีค่ะผ่านฟรีค่ะโทเวยังผ่านฟรีอยู่นะคะ
ดีจัง
วันหยุดยาว ไม่รู้หยุดอะไรนักหนา
เอา <laughs>
สักพักหนึ่งจะทำงานวันหยุดอีกแล้ว
มาได้เลยนะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยแล้วก็ inbox มาหาเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะปักหมุดให้สำหรับ10ท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาเราจะให้ทุกท่านมาร่วมชมร่วมเชียร์ในการประกวดรอบ
หยุดเก่ง
final นะครับของน้องน้ำเพชรในวันที่ 29 อย่างที่บอกนะฮะปีนี้เป็นปีที่แฟนนางงามหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นมั่นใจในทีมงานหรือมั่นใจในตัวของน้ำเพชรแล้วก็ตัวของน้องน้ำเพชรเองก็มั่นใจในตัวผลงานของเขาเพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะฮะว่าผลงานในแต่ละรอบคือมันปังจริงอ่ะ
ใช่แม่ ลูกมั่นใจในผลงานของลูกมาก ลูกมั่นใจในศักยภาพของลูกมาก ลูกมั่นหน้ามั่นโหนกมากตอนเนี้ยแต่คือแบบมันอยู่ที่กองแล้วว่าเขาจะเลือกเราไหมอะไรเงี้ย
อือฮึ ต้อง แฟนนางงาม ของเราก็อย่าลืมแบบให้กำลังใจด้วยนะครับ สายสะพายไทยแลนด์ของเราจะต้องยิ่งใหญ่พี่ถ้าเกิดได้มงขึ้นมาจริงๆก็คือมงแรกเลยใช่ไหม อะไรนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถ้าใครอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราได้มงแรกขึ้นมาแล้วเขาจะมอบมงยังไงเนี่ยต้องรีบคอมเมนต์เลยนะเพราะว่าวันที่ 29 จะต้องไปสัมผัสร่วมกันว่าเขาจะมอบยังไง
เฉลยแล้ววันที่29 อะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
เอ๊ะเมื่อวานเลยอ่ะ เฉลยแล้วหนึ่ง ทายมาค่ะทายมาค่ะแล้วนางก็พูดวันที่29
ไม่เป็นไรเป็นการเกริ่นเป็นการเกริ่น
เอง โปะเอง
เวลาเปลี่ยนเอาเวลาใหม่เวลา
เฉลย
ไม่เอาไม่เอานี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ เราอยากแจก
เราอยากแจก
เฉลยหนึ่ง
มีพี่วุฒิบอกว่าส่ง EMS ไหมแม่ ส่งมง EMS หรอ เมา
โอ๊ย
เอามงมารอที่ไทยแล้วหรอ เฮ้ย
เอ้ย
แฟนคลับก็คือแบบ
อันนี้คือ
<laughs> ก็คือมโน
แม่คือจะบอกว่าตอนเนี้ยคือแบบว่าแฟนนางงามไทยคือ โวยลูกเก่งมากแม่แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดแม่ต้องไปโหวตลูกก่อนนะเข้าเพจน้ำเพชรติยาภาแล้วหนูจะแชร์ลิงก์แปะหมวกปักหมุดไว้ให้แม่ต้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์
เออ
พิมพ์ประเทศเราหนึ่งโหวต ให้ลูกก่อน
มีความแบบเอามงมารอแล้วหรอด้วยวะ
ไม่งั้นลูกจะไม่ชนะแม่ แม่หนูมึนหัวแล้ว
<laughs> ตอน
เราต้องปิดไลฟ์ก่อน
นี้น้องก็คือแบบพร้อม เต็มที่นะฮะ เดี๋ยวเราจะถึงร้านอาหารน้องหมาแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะซื้ออาหารก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่บ้านป้าจุนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยว ไลฟ์ให้ดูกันเรื่อยๆครับ บ๊ายบาย